สวัสดีครับ รักเกษตรในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเสียบยอดมะนาวนะครับ เช่นเคยนะครับ แต่วันนี้นะครับเราก็จะเสียบแบบไม่มีใบนะครับ เป็นวิธีการเสียบลิ่ม ขั้นแรกนะครับ เราก็จะผ่าต้นตอนะครับ ลึกประมาณ 1-3 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เฉือนยอดพันธุ์ดีที่เราเตรียมไว้นะครับ ยอดพันธุ์ดีวันนี้นะครับ จะเด็ดใบออกให้หมดนะครับ แล้วก็พันด้วยพาราฟิล์มนะครับ เพราะข้อดีคือยอดสามารถแทงออกมาได้นะครับ ไม่เหมือนกับพลาสติกนะครับ เราก็จะเฉือนยอดพันธุ์ดีนะครับ เป็นลิ่มเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเฉือนเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาเสียบตรงแผลให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดการสมานของเซลล์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะพันด้วยพลาสติกนะครับ ให้มีความแน่นนะครับ บริเวณตรงแผลนะครับ เพื่อให้เกิดการติดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โดยวิธีนี้นะครับก็มีข้อดีคือเราไม่ต้องนำไปอบในถุงนะครับ เหมือนกับวิธีแรกนะครับ และเราสามารถทำได้ในปริมาณที่เยอะนะครับ เพราะว่าไม่ต้องจำกัดด้วยพื้นที่นะครับ มาดูมะนาวนะครับ ก็หลังจากที่เราเสียบไปนะครับ ประมาณวันที่ 29 มกรานะครับ ก็ประมาณ 14 วันนะครับ 14 วันก็จะเริ่มแตกแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เนี่ยมาถึงวันนี้ก็วันที่ 21 วันที่ 20 กุมภานะครับ ก็ได้ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ ยอดไหนที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะแตกมาเยอะแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบเสียบยอดนะครับ เสียบยอดแบบไม่เหลือใบไว้นะครับ เราก็จะพันมิดเลยนะครับ ให้มันแตกออกมาเองนะครับ หลังจากที่แตกนะครับ เราก็จะต้องคอยเด็ดกิ่งนี่ครับ ยอดของต้นตอออกนะครับ เพื่อให้ธาตุอาหารจะได้ไปเลี้ยงยอดพันธุ์ดีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำดูครับ วิธีนี้ครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทำได้จำนวนปริมาณที่เยอะนะครับ แล้วก็เราไม่ต้องอบในถุงเหมือนกับวิธีแรกนะครับ ที่มีต้นที่มียอดพันธุ์ดีอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ อย่าลืมติดตามนะฮะ ViriyaFarm แล้วก็รักเกษตรนะครับ สวัสดีครับ